สามสี่
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีคุ้มขำกับรายการ เจ ซี ฟินิกการเกษตร on tour นะครับ วันนี้เรา on tour มาที่ บ่อทองชลบุรีครับ อยู่ที่สวนปาล์มนะครับของคุณหมวยนะครับ ก็หลังจากที่นี่ครับป้าเกียรติ เอาปุ๋ยไปใช้ในสวนปาล์มแล้วก็สวนยางได้ผลดีนะครับ ที่เราเคยถ่ายวิดีโอครั้งก่อนเนี่ยรอบนี้ก็เลย แนะนำน้องสาวนะครับป้าหมวยพี่หมวยนะครับ คราวนี้ทางร้านเลยก็ลงมาแนะนำให้ว่าปาล์มทำไมช่วงนี้นะครับ บางที่เรียกเป็นปาล์มเป็นกระเทยหรือปาล์มขาดคอในลักษณะประมาณนี้เยอะมาก
เพราะบางคนไม่รู้ก็
แล้วก็ออกไม่สมบูรณ์
แต่ถ้าคนไม่ใช้ตัวนี้ก็สังเกตเอาบาง
นะครับ เราก็เลยลงมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหารแล้วก็
ก็ให้ละ คนชำนาญก็รู้
การตรวจสภาพดินให้
แต่ถ้าไม่ชำนาญก็ต้องซื้อตัวนี้วัดดูเมื่อไหร่ต้องใส่เมื่อไหร่จะหมดเมื่อไหร่จะอะไรมันบางทีเปลืองนะ มันไม่หมดแล้วก็ใส่อยู่แน่บางทีใส่เยอะไปเป็นกรด นะอ่าตอนนี้วัดตัวนี้ก่อนนี้มันจะแห้งๆมันวัดไม่ได้ต้องใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำเพื่อจะวัดได้ แล้วเวลาทิ่มเราต้องให้มันถึงนี่แน่
อืม
ก็จะวัดได้นะตอนนี้เข็มมันชี้อยู่ เกือบจะสีเขียวนะ
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมา อ่ะมาดูเข็มขึ้นแล้ว ขึ้นไหมครับ
ขึ้น
ขึ้นหมายเลขอะไรครับ
นะโอ้โห เดี๋ยวนะ ลงมาห้าเลยครับ
ห้า
อ่า
ห้า ห้าคืออะไรครับพี่พี่
ก็แสดงว่าเป็นกรดอ่อนๆไอ้ดีตรงนี้ใช้ได้ดี
อ่า คือคือ
ดีมากด้วยซ้ำไป
คือถ้าถ้าเกณฑ์ดีสุดเลยเนี่ยจะห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า แต่นี้ถ้าห้าก็นี่หมายความว่าอาจจะมีความเป็นกรด
อ่า
ทีนี้มันอาจจะกินปุ๋ยได้น้อย นะครับ อันนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าดีสุดเนี่ยจะห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า
อืม
คราวนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถามแล้วมีใช้ปุ๋ยสูตรที่เป็นสูตรผสมแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบ
อ่าตอนนี้มาวัดว่าปุ๋ยมีอยู่ไหมในดิน ให้ดูตัวสีเขียวข้างล่างนะเข็มตัวนี้มีด้านล่างกับบน ถ้ามาแดงทรงปุ๋ยเยอะไป
เอาเลยนั่งเลยครับ
จ้ะนั่งไว้นั่งไว้
ถ้ามาตรงนี้แสดงว่า
ขาแข็ง
พอใช้ได้แต่ถ้ามาตรงนี้ไม่มีปุ๋ยเลยตอนนี้ชี้ไม่มีปุ๋ยเลยเพราะเราไม่ได้วัดไง
จ้ะ จ้ะจ้ะ
มันต้องอยู่เขียวนิดๆนะ
จ้ะ
อ่าเช่นนี้การต้องแหย่ไปลึกหน่อย ขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
แต่ว่าปุ๋ยมี
อ่า
มี
มีเยอะด้วย
อ่าเดินลองดูดูแถวล่าง
มีเยอะด้วย
อ่า อันเนี้ย นี่ อันนี้จะเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ย มันจะวัดปุ๋ยตัวหลัก เอ็น พี เค ที่บอกเนี่ย
อืม
คือไอ้ที่ปุ๋ยสูตรที่เราซื้อใส่เนี่ย
อ๋อนี่
มันมีเต็มเลย แต่ทำไม
ต้นไม้ไม่โต
มันขาดคอ ก็เพราะว่ามันไม่มีรองเสริม
อ๋อ
อ่า อันนี้รู้เลยว่าปุ๋ยหลักเนี่ยไม่ได้ขาดเลย ไอ้ที่ใส่มาเนี่ยไอ้ศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยไม่ต้องห่วง ส่วนใหญ่พอไม่ออกปุ๊บเราก็อัดแต่ปุ๋ยอัดแต่ปุ๋ย
เออ อืม
มันไม่ใช่ออกนะครับ หนึ่งก็คือมันจะสอดคล้องกันคือดินเป็นกรด ดินเป็นกรดปุ๋ยตัวหลักๆมันก็เลยกินไม่ค่อยได้
อืม
นะครับกับอีกแบบหนึ่งถ้าวัดแล้วมันลงไปขาวแสดงว่าปุ๋ยหลักเขาไม่มีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องแนะนำในกลุ่มปุ๋ยที่มีตัวรองตัวเสริม
เอ๊ะแล้วของที่บ้านเนี่ยพี่เขาได้วัดป่ะ
อ่าก็เคยวัดนะตอนนั้นที่ไปวัดในสวนยางอะไร
เคยวัดให้
ดีแล้ว
ก็ดิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยววัดให้อีกรอบก็ได้
ครับ แต่เนี่ยเนี่ยถือว่ามีเยอะเลยนะไอ้ปุ๋ยสูตรที่ว่าศูนย์สูงสูงสูตรสูงสูงเนี่ยไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องมาอัดเขาแล้วเขาเขามีอยู่เต็มดินเลย
ที่บ้านถ้ามีปัญหา ทางเราก็บอกแล้ว
แต่ปัญหาของส่วนใหญ่คือพอไม่
อันนี้ ไม่มี
ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าดูแล้ว
ออกใช่ไหมครับเราก็ใส่แต่ปุ๋ย
ใส่แต่ปุ๋ย
อ่า
เอ๊ะหนูก็ว่า เอ๊ะทำไม
ทลายทางใหญ่เลยแต่ว่า
ทำไมใส่ใบมันก็งามแต่ทำไมมันไม่มีลูกมันเป็นอะไร
อ่า เหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อน
ใส่แต่ปุ๋ยหลัก
ใช่ ใส่ก็ใส่อ่ะแล้วทำไมมันไม่มีลูก
เหมือนเหมือนแต่ก่อนเคยได้ยินไหมคนที่เป็นคอพอกอ่ะ คือข้าวก็กินหมูก็กินอะไรก็กินหมด
อืม
แต่ก็ขาดแค่เกลือนิดหน่อย พอกินเกลือก็หายอย่างเงี้ยกินไอโอดีนก็หายอันนี้ก็เหมือนกันคือไอ้ที่มันไม่ติดเนี่ยบางทีมันขาดพวกรองเสริมพวกโบรอนเหล็กสังกะสี
อืม
อ่าพวกนี้พอเติมปุ๊บเดี๋ยวดูรอบถัดไปมันก็จะดีขึ้น นะครับอันนี้ชัดๆเดี๋ยววัดสักสองจุดดีกว่าอันนี้จุดเดียวเนาะเดี๋ยวลองอีกอีก
จ้ะ
เอาฝาไปไหนอาจารย์
ไปทางนู้นไหมไปทางที่ว่าลูกร่วงไหม
อ่าเอาที่ฝั่งที่ลูกร่วงเลย
ป่ะป่ะ
อ่า
ไปเก็บป่ะ
วันนี้เท่าแก่มาเองเลยนะครับ
นู้นเดินทางนู้นเดินทางนู้น
<laughs> เจ้าของร้าน เจ ซี ซักซิดวันนี้ลงมาแนะนำ
ให้ให้ช่วยเถอะ
<laughs> นี่
มาด้วยกันต้องช่วยเถอะ
ป้าเขียดเคยใช้แล้วครับก็ประทับใจก็เลยมาแนะนำน้องสาวที่พี่ระวัง
เดี๋ยวกลับไปวัดให้อีกทีก็ได้
เอาไม่เป็นไรแปะอยู่ที่รักไปก่อนเพราะว่าออกลูกแล้ว
อืม เนี่ย
ผมงามอยู่เนี่ยไม่อยากให้วัด
ครับก็อยู่กับเพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดนะครับวันนี้มาแนะนำในสวนปาล์ม
นี่ไงเนี่ยพี่มาดูสิเนี่ยเขา
ตุ้มตุ้มต่ำต่ำ
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่าแล้วมาดูกันเลยครับปัญหาของ
แล้วตรงนู้นน่ะร่วงเลยอ่ะเนี่ยดูสิเนี่ย เขามีปัญหาเยอะเลยนะแบบเนี้ย
เนี่ยครับ
ลูกก็เล็กนะ
ครับครับ
จ้ะ ลูกเขาก็ไม่ใส่ด้วยนะ
เนี่ย ชุดเล็กไม่เต็มไม่ใสอันเนี้ยขาดเยอะเลยกำมะถันก็ขาด
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าปุ๋ยปุ๋ยที่เราซื้อมาไม่ใช่ไม่ดีครับแต่มันมีแค่ตัวหลักเหมือนเรากินข้าวกับหมู
อืม อืม
มันเป็นไม่มีเจ็บ
แต่มันไม่ได้มีผักไม่ได้มีผลไม้ไม่ได้มีนมอะไรเหมือนเราเลี้ยงลูกอ่ะ
ไม่มี
อืม
เขากินข้าวกับหมูก็โตได้
<laughs>
แต่เขาผิวไม่สวยเขาไม่ฉลาดเขาไม่เก่งเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เขาครบ
อืม
เราให้เขาครบเขาก็ให้เราครบ ความหมายนะครับแล้วที่สำคัญเราต้องให้เขาก่อนเขาถึงให้เรา แต่ตอนนี้เราให้เขาผิดอาจจะให้แต่เคมีอย่างเดียว
ใช่ อ่า
อ่าอันนี้เราลองวัดดูนะครับ
เนี่ยถ่ายไปดู
แต่ทรงสวยโห
เก็บเก็บไว้นะ
แต่ชอบสะโพกใหญ่ที่เนี้ย
เดี๋ยวถ่ายคนด้วยเจ้าของดินนี่ครับ
จ้ะ
ต้องต้องให้ดีก่อนที่ถึงถ่ายคนนี่
อ่าอันนี้ก่อนก่อนใช้ไงก่อนใช้
ผลนิดนึง ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องไปถ่ายที่ไหนมา แต่ถ้ามีรูปเราจะรู้นะว่าเป็นที่ไหน
จ้ะ
อ่า ก็เป็นดารานะกล้องก่อนนะ <laughs> อ่ะพระพระเขียดด้วย
ไม่เอา
โอ
โอเค้มามามา
ด้วยกันด้วยกันจะได้รู้ว่าสวนใคร
เปิดหมวกเปิดหมวก
อ่
อืม
เปิดหมวก
เอาหมวกออก
า
เอาหมวกอะโอ
อ่าเอาหมวก
้ เอาหมวกอีก
อืม เขาเรียกว่าชาวไร่ที่แท้จริงต้องมีหมวกใช่ไหม
ดูว่าพี่กับน้องใครสวยกว่า
<laughs> อ่า
อื
พี่ก็สวยฝ่า
ม
อืมสะโพกสะโพกใหญ่มากครับทางนี้
โอเคครับ
สะโพกสวย
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวลองวัดดินดูเดี๋ยว
คือไปถ่ายมาหลายสวนแล้วเราก็
เดี๋ยว
เอาตรงไหน
ดูว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ไหม
สวนไหน
เดี๋ยวจะพาพี่ไป
ข้างใน
แต่ถ้ามีคน
ดูต้นริมนู้น
ได้ได้
ยืนอยู่
อ่ะที่ว่าลูกร่วงอ่ะ
แล้วก็เห็นเอ๊ะนี่ที่
ครับครับ
เราก็จะรู้เนาะ
ที่ของของเรา
เออใช่ใช่
อ่านี่ป้าเขียนอันนี้ของใครนั่นดูตั้งนานไม่รู้เรื่อง
อ้าวไม่รู้อย่างแล้ว
เพราะในสวนปาล์มส่วนใหญ่ที่เรา
ขอน้ำหน่อยครับจะวัด
น้ำน้
ไปตรวจเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับ ก็จะเรียกว่า ตัวหลักเนี่ยเขาจะมีครบเลย
แถวนี้ใช่ไหมที่ใส่
แต่หลักๆก็จะไปขาดตัวรองตัวเสริมนะครับ แล้วก็
อ่าให้ดูใหม่ มันลงไปที่เก่าแล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะไอ้นั่น
โอ้ย
พอเราถอนขึ้นมาก็ไปที่เก่า
มันยังเล็กอยู่หรือเปล่าปาล์ม
ใช่ไหมลองดูใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
อ่า นี่ก็เหมือนกันเป็นที่เก่าแล้ว อ่า ตอนนี้จะวัดดูมันจะไปถึงไหน
ำไม่ใช่นั้นยังไม่ลงอันนี้ยังไม่ลงแปะธรรมดาลงมันต้องมาอยู่
นี่สีขาวสีขาว
อ๋ออยู่นี่เนาะ จ้ะจ้ะ
อ่า อันนี้ปุ๋ยเยอะไป
เออใช่ต้องขึ้นมานี่เนาะ
อ่า
หนูลืมหนูลืม
อันนี้ก็ลงไปที่เก่านะ
จ้ะ
อ่า โอเค
โอเค แข็งจะตาย กดไม่ลง
อ่า ดูเท่าไหร่ครับ ลองดูหน่อยครับ
โอ้โหเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยวิ่งลงมาห้าเลย อย่างที่บอกถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า ดินเป็นกรด
อืม
ดินเป็นกรดถ้าภาษาโบราณเขาเรียกดินเปรี้ยว
อืม อืม
ดินเปรี้ยวคือเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย เหมือนคนป่วย
แล้วทำไมเขาถึงจะเป็นเป็นบางต้นล่ะพี่
อ่ะอันนี้ห้าอันนี้เราวัดสองต้นก็ห้าถ้าเป็นบางต้นก็หมายความว่าสภาพดินในแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยมันสะสมไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืม
มันสะสมอาจจะทยอยเป็นนะ บางต้นมันยังพอดูดได้มันก็ยังออกอยู่
อืม
บางต้นที่ว่าอาการของดินมันเริ่มมีปัญหาแล้วมันก็จะออกอาการ
จ้ะ จ้ะ
แต่ถ้าเป็นโอ้โหนี้ห้าห้าเลยครับอันนี้ต้องต้อง เดี๋ยวต้องต้องงดใช้เคมีไปสักระยะหนึ่งก่อนอันเนี้ย
จ้ะ
เพราะเนี้ยเหมือนคนป่วยเลย
จ้ะ
คนป่วยอ่ะกินข้าวลงไหมครับ ไม่ลงก็ต้องกินข้าวต้มกินอะไรที่อ่อนๆอ่ะเดี๋ยวลองวัดค่าดินดู
อืม
อ่ะค่าปุ๋ยนะครับ
ของที่บ้านนะมีอยู่สองต้นนะมันใช่ดินเปรี้ยวไหมมันออกลูกมาเต็มคอนะพี่แต่ว่ามันร่วงหมด
อ่า เนี่ยโอ้โหดูปุ๋ย
มันเหมือนกันไหม
ปุ๋ยล้นคอเลยนี่พี่
ปุ๋ยล้นเลย
นี่นี่มาดูแดงแป๋เลย
โอ้
เลยบอกว่าตัวหลักเนี่ยไม่ต้องใส่เขาแล้ว อันนี้รู้เลยว่าพอไม่ออกก็อัด ไม่ออกก็อัดใช่ไหม
ก็ใช่อ่ะ
อ่าเนี่ยเห็นไหม
ก็จะให้มันออกลูกก็ใส่ปุ๋ย
เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้คือถ้าเราไม่รู้ตรงเนี้ย เราก็จะใส่แต่ตัวหลักตัวหลัก
ยิ่งใส่ยิ่งไม่ออก
ใช่
เนี่ยไม่ใช่ไม่มีปุ๋ย ปุ๋ยพึกเลยเนี่ย
โอ้ยเต็ม
ไอเราก็
เยอะเลยเนี่ย
ก็คิดว่ามันขาดปุ๋ยเนอะก็เลยซื้อแต่ปุ๋ยมาใส่นี่แหละ
อ่า ครับครับ โอเคโอ้โหในสองสองฝั่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างในนู่นเลย
ที่มีปัญหาเยอะๆ
ถ้าไม่วัดเราก็ไม่รู้ครับ <laughs> ก็ไม่รู้ มาเดินดูเปล่าๆนี่บอกไม่ถูกเลยล่ะ มันก็ต้องวัดดินด้วย ตรวจดินด้วย
นู่นน่ะเหมือนต้นนู้นน่ะสมบูรณ์
เออชุดนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ไหมนู่นน่ะ เหมือนต้นนู้นน่ะเขาสมบูรณ์
อ่าครับอ๋อไหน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 อันนั้นอ่ะเต็มคออย่างนั้นอ่ะ
ลูกเต็มเลยอ่ะ อ่าอ่าต้องเป็นอย่างนั้นนะนก
อ่าครับ
เดี๋ยวไปดูต้นที่ว่ามันร่วง
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่มีคนใส่ปุ๋ยที่ไหนมาวัดให้อย่างนี้หรอก
ชายชายแดนทั้งนู้น
อ่าอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับปาล์ม
ก็ห้าปีตั้งแต่พฤษภาที่ผ่านมาปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห กำลังทำเงินเลยเนี่ยครับห้าปีเนี่ย
ปีนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีลูกต่ออะไรกับเขาเลย
เพิ่งมาขัดคอช่วงนี้ไหมครับหรือว่าก่อนหน้านี้
ขาดมานานแล้วนะ
โอ้
ตั้งแต่ไปตั้งแต่ไป ปีที่แล้วไปปลายฝนมา
ครับ
ไม่มีลูกเลย
อืม
แล้วออกมาก็งงงแงงๆอ่ะ
ครับครับ
เหมือนมันไม่อยากจะโตให้เราอ่ะ
ครับผม
ลูกอ่ะ
ปัญหาเรียนรู้จริงไง นะลูกค้ามีสั่งมาที่ร้านเราน้อยมาก
แปลงนี้ที่ถามประวัติก็จะมีศูนย์ศูนย์หกสิบมีใส่โบรอนแล้วก็มีปุ๋ยสูตร แต่เป็นปุ๋ยก็แล้วปุ๋ยเขาผสมหลายเม็ดหลายสีนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยหลายสีด้วย <laughs> ว่าการละลายมันจะไม่มันจะไม่ค่อยเท่ากัน แต่ถ้าเป็นปุ๋ยสีเดียวเลยเนี่ยการกินมันจะต่อเนื่องมากกว่า
คนที่เข้ามาเข้ามาทุบปาล์มให้เขาก็จะบอกว่าเอ๊ะปาล์มมันต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกอ้าวเราก็ไปซื้อนี่ไงพี่ดูสิเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเนี้ย
โอ้ อ่าเนี่ยใช่เลย
ออกมาแล้วไม่อยากโตอ่ะ
อืมไม่ไม่ติดไม่ไม่ติดไม่ออก
จ้ะ
เนี่ยครับลักษณะประมาณนี้เลย
จ้ะ
อืมต้นขนาดเนี้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังเดี๋ยวลองใส่ปุ๋ยแล้วก็ แต่ช่วงนี้มันไม่มีฝนเลยสิเนาะ
ไม่มี
อืม
น่ะน่ะเห็นไหมน่ะ
เนี่ยเนี่ยไม่ได้เลย
ออกมาแล้วจะเหมือนจะแห้งๆไปอ่ะ
ใช่ครับ เนี่ยประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวลองวัดวัดทางนี้ดู
แล้วก็ที่ที่บอกว่าลูกร่วงอ่ะจะอยู่ตรงนู้น
ลองดูสาระใช่ไหม
อ๋อ
หลานสาระใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองลองวัดตรงนี้สักจุดหนึ่งครับ
ชี้เอาเลยต้องเอาตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยแปะดินนิ่มๆอ่ะแต่ว่าใส่ปุ๋ยจะใส่
ตรงบริเวณที่เราใส่ปุ๋ยอ่ะ อ่าต้องต้องวัดบริเวณใส่ปุ๋ยเราถึงจะได้รู้ครับ
ที่มีปุ๋ยดีกว่า
ตรงนี้นั่นก็เอา
อันนี้ทาง เจ้าของร้านเท่าแก่มาวัดให้เองเลยนะครับ
ต้องให้ดูทุกที่ว่าว่าเราไม่ได้เล่นกลอะไรมันลงไปที่เก่าอีกแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ไม่เล่นกลนั่นเลยนะ
อ่าใช่ไหม
<laughs> แกว
โอ้ยนี่ยาก
ดินมันแข็งไง
<laughs> ดินแข็ง
แข็งมากมันใช้เคมีนานไป
อืม
ไม่เข้าอ่ะ
เคมีเวลาเราใช้ต่อเนื่องมันก็จะแข็งครับอ่า
ไอ้น้ำมันจะ
ไม่เข้า
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้หรือไม่ก็ต้องมาตรงนี้เลยเนี่ยนิ่ม
เออตรงนั้นดีกว่าไหม
อ่าใช่ใช่
ๆอันนี้ไม่ต้องรดน้ำก็ได้นิ่มเลยครับ
ต้องแล้วตรงนั้นอ่ะ
อันนี้มาตรวจให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
โอ้โหนิ่มมาก อ่ะขึ้นแล้วครับ
อ่า
แล้ว
เลขที่ออก <laughs> เท่าไหร่ครับ
<laughs> ห้า
มองไม่เห็นน่ะ
อ่า เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้
ตะวันมันส่งตา
มองไม่เห็นน่ะ
โอ้โห
ไม่มีแว่น
โอ้อันนี้หนักกว่าอีก
อืม
อันนี้ สี่จุดแปด
อืม
เป็นกรดเยอะมาก
เป็นกรดเยอะครับ
อืม
ตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยววัดค่าปุ๋ย สี่จุดแปด
นะ
นี
ปุ๋ยก็ยัง่กาวถูกไหมคะ
จ้ะ
อืม
ต่ำสุดต้อง ห้าจุดห้า จำง่ายๆ ต่ำสุดต้อง ห้าจุดห้า
อันนี้ก็เหมือนกันอืมก็มีปุ๋ยเยอะ
เห็นไหมแดงแป๊ดเลย
ปุ๋ยเยอะมากเลย
จ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าไปข้างนอกไปที่ว่าเขาปลูกมันปลูกอ้อยใหม่ๆอ่ะ แล้วไถเปล่าๆอ่ะ ลองจิ้มมันจะออกขาวเลยครับ
อ๋อ
อืม
มันจะไม่มีสะสมอย่าง อันนี้ถือว่าเลยบอกว่าตัวหลักนี่ไม่ต้องสรรหามาใส่แล้ว เปลืองเปล่าๆ หวานคือหวานทิ้งอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
อืม
อ่าไม่รู้นี่ต้องการให้ออก
อ่ามีมี เนี่ยครับ
ไปออก
<laughs> ต้องการให้ออกไม่รู้
อันเนี้ยจะสังเกตว่าถ้ายิ่ง ยิ่งเป็นกรดมากมันจะมีอาการหนัก
อืม
เดี๋ยวไปดูที่ต้นลูกร่วงเลย เดี๋ยวไปดูลูกร่วงเลย
ไปไหนลูกร่วงหมวย
วันนี้ลิง
อืม
ลิงตรงหลอดน้ำ
เดินล้า
เวลา
คนขายปุ๋ยเจ้าเนี้ย
อ่า เพราะว่า ตอนที่เราปลูกใหม่ๆที่มันออกชุดแรกๆเนี่ยมันยัง มันยังมีธาตุอาหารอยู่ในดินเยอะ มันก็ยังออกดีอยู่ เหมือนเราเปิดป่าใหม่อะ แต่พอเราได้สักสองปีสามปี
นี่ไอ้เจ้าไอ้เจ้าต้นนี้ก็เหมือนต้นนู้นเนี่ย
อ่า
แต่สงสัยจะเป็นกรดเยอะเหมือนกันไอ้เจ้าต้นเนี้ย
ครับ เนี่ยดู
ดูทลายเขาสิไม่อยากโตเลยอ่ะ
แต่ใบเห็นไหมใบเขาไม่ได้ขี้เหร่นะ ดู
ใบเขียวป๊อบเลยเนาะ
เนี่ยครับ ดูใบเขาบอกว่าเลยปุ๋ยหลักเนี่ยมันไม่ขาด ดูใบเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เดือนมกราแล้วนะ
เดี๋ยว
ใบเขียว
ยังเขียว
ทีหลังมาจะให้ไปดูไอ้สองต้นนั้นหน่อย
ได้
มันออกเต็มคอเลยแต่ว่ามัน
ได้ได้
เออ
ร่วงหมด
นะ
อ่าค่ะ
ครับ
ทลายใหญ่ๆเลยนะแต่
เนี่ยใบใบยังสวยๆอยู่เลย แต่มันไม่ติดเพราะอย่างที่บอก
แต่เขาว่ามันเป็นนะเห็นนะแต่เผื่อเขาบอกว่ามันมันเป็นไอ้อะไรที่ปาล์มปาล์มกระเทย มันจะใช่เหรอ
อ๋อ
ปาล์มเป็นกระเทยต้องเป็นตลอดตั้งแต่แรก ก่อนหน้านั้นเป็นไหมเอ่ย
มันคือมันก็ออกมามันก็ไม่ไม่ไม่เคยได้ตัดอ่ะ
อ่า เพราะว่าถ้า ถ้าเป็นตั้งแต่แรกเลย มีโอกาสเป็นปาล์มเป็นกระเทยครับ
เหรอแล้วก็
กระเทยมันจะมีแบบกระเทยที่เป็นพันธุ์กับกระเทยที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นบางปีที่อาหารไม่พอ
เหรอ
อันนี้มันแล้วแต่ภาษาเรียกนะภาษา
อ๋ออันนี้ไม่เคยได้สนใจมันหรอกมันออกมาทลายโตขนาดเนี้ย
อืม
แต่มันไม่ได้ตัดมันร่วงทิ้งหมดเลยพอมันเป็นลูกจันทร์มันร่วงทิ้งแล้วมันลายๆอ่ะ
อืม โอ้โห เสียดาย อ่า
เม็ดมันจะลายๆขาวๆอ่ะ
โอ้โอ้ อาจจะเป็นได้
ฮะ
อันนั้นอาจจะเป็นปาล์มเป็นกระเทยได้แต่ต้องลองดูก่อนว่าลองใส่สักปีสองปีก่อน
เหรอ
ปุ๋ยเยอะไป
นี่เลยใบเนี่ยลูกอ่อนเขาร่วงไงแตะเนี่ย
โอ้
อ่าอ่าครับครับครับ
เนี่ย ร่วง
ขาดสารอาหารเลย บางตัวเองไม่ได้ขัดทุกตัวหรอก
อ่า
ตรงไหนดี
นี่ไงนี่ไงพี่เนี่ย ลูกอ่อนเขาร่วงอ่ะ
โอ้ดู อันนี้หนัก อันนี้หนัก ถ้าถึงขั้นร่วงนะ อันเนี้ย
จ้ะ
เอ๊ะปกติใส่โบลอนมันจะไม่ค่อยร่วงนะ
อืม
แต่ตรงนี้ดีตรงนี้นิ่มเลย
เนี่ยอันนี้ถึงขนาดร่วงเลย
นิ่มเลย
นิ่มไหม อันนี้แข็งนะเนี่ย
แต่ว่าตรงนั้นมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยไปถึง
อ่า
อ่าตรงตรง
นั่นหรอก จะใส่บริเวณเนี้ยตรงนั้นมันเป็นร่องน้ำไง
จริงๆล่างมันไปถึงนะ
จ้าแต่
แต่เอาที่เราใส่ปุ๋ยอะครับอ่า
ตอน ใส่น้ำ
อ๋อ นี่ติดกับอ้อยนะ
ไป
เนี่ยเสียดายสะโพกใหญ่ๆอย่างนี้นะ แล้วราคาสิบเอ็ดบาทนี่โหผมสู้ตายเลยเนี่ย <laughs> ผม
คือตายเลย
เนี่ยจะจะให้พี่
สู้ตายเลยนะ
มาทำให้ดูว่ามัน
เออ
จะมีลูกดกดีไหม
แต่ว่าทางนี้มันเสียดายคือมันไม่มีน้ำมาช่วยได้บ้างเนาะ ถ้ามีน้ำช่วยได้บ้างแล้วราคาแบบนี้นะผมสู้เลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันใส่ให้ปุ๋ยมันก็กินได้ไม่เต็มที่เพราะมันไม่มีน้ำ
รอฝนมาหน่อยได้ไหม
ได้ฝนมานิดนึงแล้วก็ใส่ก่อนส่วนหนึ่งได้เลย หรือบางที่ถ้าเขาพอมีแหล่งน้ำอ่ะเขาลงทุนนะ ถ้าราคาแบบเนี้ย เอาน้ำลงช่วยเขานิดนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ใส่ก็ต้องใส่ปลายยอดมันนี่ใช่ไหม
ปุ๋ยใช่ไหมจริงๆได้ทั่วเลยครับเนี่ย
ใช่ใช่ต้องใส่ไป
ใส่ใส่ตรงกลางได้เลย ระหว่างแถวได้เลย
นี่โยนระวังถามเนี่ย
ถ้าถ้าสมมุติว่าเราเราลดน้ำเนี่ยเราจะใส่
โอ้ยนี่พี่มาดูของจริงเลยนี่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  อันนี้สี่จุดห้า
อืม
กรดกรดแบบถ้าเป็นภาษาเราคือแบบ
กดจ๋า
ดินเปรี้ยวแบบเปรี้ยวไม่รู้เปรี้ยวยังไงเลย
เปรี้ยวมากๆเลย
อืม
เนี่ยไม่แปลกเลยว่าทำไมต้นนี้มันหนัก สังเกตเนาะข้างหน้ายังห้านะ
อ่า
ห้าเมื่อกี้มาสี่จุดแปด
มันเป็นเยอะเลยอ่ะตรงนี้
อันนี้มันไม่ค่อยออกเลย
อ่า พี่พี่ลอง
มันออกอยู่แต่มันออกมาแล้วมันร่วงไง
อ๋อ ต้นนี้
เนี่ย
ต้นนี้เปรี้ยวกว่ามะนาวอีก
โอ้หนาว
เนี่ยครับ คือถ้าไม่วัดเนี่ยไม่รู้เลยว่าว่ามันเป็นแบบ
กด ได้ไหมเอา
เนี่ยแล้วปุ๋ยเหมือนเดิมครับ ไม่มีขาด <laughs> ปุ๋ยหลักยังยังเยอะอยู่เลย
วัวมันออกนะที่ใส่ปุ๋ยใหญ่เลย
อ่า อันนี้สรุปเลยเดี๋ยว แต่ว่าปรับดินมันจะใช้เวลาหน่อย ต้องใจเย็นๆ เหมือนเหมือนคนป่วยก็ต้องใช้เวลานิดนึง ของเราก็หลังจากเอาจำค่านี้ไว้ก่อนว่า สี่จุดห้า กับ ห้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอใส่ปุ๋ยไป มีน้ำสักหน่อยใส่ปุ๋ยไปเนี่ย เดี๋ยวอีกประมาณสักหนึ่งเดือนเรามาตรวจอีกทีนึง หรือเดือนครึ่งมาตรวจอีกทีนึง
จ้ะ
สองสามเดือนน่ะมันไม่เร็วขนาดนี้หรอ
อ่า แต่ถ้าบางที่ถ้าดินไม่ได้เป็นกรดใส่ปุ๊บมันก็จะออกฤทธิ์เลยนะ
นะ
อ่า แต่ดินเป็นกรดต้องใช้เวลาหน่อยครับ เหมือนต้องให้เขาหายป่วยก่อน แล้วก็ถึงจะสมบูรณ์ นะครับ นี่มีผู้เฝ้าประจำสวน
ยุ่งอะไรเนี่ย
จริงไอ้ปุ๋ยปุ๋ยที่ขายไม่ได้ปุ๋ยวิเศษหรอก
ต้อนรับต้อนรับ
อืม
แต่มันขาดอาหารบางตัว
โหแต่เนี้ยชัด
แปะแล้วแปะไม้ใครอยู่ร้านอ่ะปิดอ่ะ
ปุ๋ย นะ
ปิดเลยครับ
แต่ถ้าไม่ไม่เยอะมีมีได้ถ้ามีไม่กี่กระสอบอ่ะ มีมี
เนี่ยครับ ดูใบเห็นไหมใบไม่ได้ขี้เหร่ใบออกเขียวอย่างนี้เลย
ดินน่ะเขาก็ยังไม่เชิงแห้งนะถ้าเกิดว่าเรามีน้ำสาดๆหน่อยจะใส่ได้ไหมปุ๋ย
เพราะว่า อ่า ได้ได้
ได้ได้ได้
แล้วตัวนี้มันผสมลงกับฝนด้วยมันก็จะดี ตอนนี้ถ้าเราใส่เนี่ย เราใส่คือ จริงๆอะรากมันมาทั่วเวลาใส่เนี่ยเราก็หว่านเนี้ย ตรงนี้ก็เหมือนกัน แนวนี้ก็เหมือนกัน
แต่ตรงกลางแหละ
คือคือมันก็จะได้ทั้งสองฝั่ง
แล้วเราต้องเอาหญ้ากำจัดหญ้า
ไม่
ไม่
ก่อนไหม
ต้อง
ต้อง ถ้าถ้าถ้ารกมากจะทำเตียนหน่อยก็ได้
ไม่ต้องกลัวหญ้ามันกินหรอกเพราะหญ้าเดี๋ยวมันก็ตายกันเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้อีกอะ ไม่ต้องกลัว
ถ้าไม่ได้หนามากก็หว่านลงได้เลยครับ จริงๆมัน
ทีนี้พี่เกียรติเขาจะไปเขาจะไปสั่งเอาไอ้ในน้ำอะไรที่ที่เองบอกอะเอามาฉีดอะ
ของผู้ใหญ่ล่าแปะ